ครับกลับมาช่วงสองรายการบอกเล่าเก้าสิบกับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย ที่ช่วงแรกเราได้โชว์ได้โปรยในช่วงที่สองเกี่ยวกับเรื่องการร้องเรียนนะครับซึ่งทางสมาคมของเราได้รับการร้องเรียนนะครับจากนายหงนะครับปานภักดีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีและนางค้อนปานภักดีอายุเจ็ดสิบปีนะครับมาร้องเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับซึ่งอันนี้ในหน้ากล้องเห็นไหมฮะที่ซูมอยู่นะครับ
ครับ
เชิญครับนายกครับเพิ่มเติมรายละเอียด
เอ่อ เรื่องนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่ เรารับเรื่องร้องเรียนมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะฮะ
ครับคือที่ภาพขึ้นหน้าจอไป
ครับที่เราเคยเคยเล่าไปแล้วเรื่องนี้ว่ากรณีถูกไล่ที่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยที่ตำบลช่อปากาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะตอนนี้ก็ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งสมาคมเราเข้าไปเข้าไปเข้าไปช่วยเหลือได้ช้าเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดคือเดินทางอะไรก็ไม่ได้เข้าพื้นที่ก็ลำบากนะอาจารย์โรจน์ผลสุดท้ายคดีมันก็เดินทางมาถึงที่สุดแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยฮะว่าทางนายหงปานภักดีกับกับยายค้อนนะได้โดนไล่ออกจากที่เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับ ครับ ครับก็ขออนุญาตนำเสนอรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับจากกรณีที่ได้เกริ่นโปรยข่าวไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยองค์กรบริหารส่วนตำบลช่อผกานะครับฟ้องขับไล่นะครับออกจากที่อยู่อาศัยจำนวนสิบสองไร่ในข้อหาบุกรุกเข้าไปครอบครองการทำประโยชน์ในที่ดินสาธารณประโยชน์ตามเอกสารหนังสือสำหรับหลวงนสลออกเมื่อวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบจำนวนสี่สิบเจ็ดไร่สองงานนะครับออกโดยนายวิรุธทิพากรอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์รักษาการแทนผู้ว่านะครับจากมูลฟ้องศาลได้ตัดสินพิพากษานะครับให้ทั้งสองย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวภายในวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ทันทีนะครับโดยไม่มีการผ่อนปลนจำเลยจึงต้องยอมรับตามคำตัดสินของศาลโดยปริยายทั้งนี้เนื่องจากผู้เดือดร้อนไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายอันนี้เรื่องสำคัญเลยนะ
ครับ
จึงจ้างทนายความว่าความให้ให้ความหวังต่อชนะว่าจะต้องชนะคดีแต่หลังจากศาลได้พิพากษาให้จำเลยมีความผิดข้อหาบุกรุกที่สาธารณะทางจำเลยก็คือคุณตาหงและคุณยายค้อนปานภักดีนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลเพื่อขอพิสูจน์ในที่ดินทราบจากทางผู้เดือดร้อนว่าทางทนายความไม่ได้แนะนำหรือแจ้งให้ทราบนะครับแต่การประการใดหรือเหตุอันใดที่จะเรียกร้องสิทธิ์ได้ทำให้ขาดโอกาสที่จะยื่นร้องขอพิสูจน์จากศาลว่าได้ครอบครองที่ดินมรดกมาจากนางพุ่มมณีรัตน์ซึ่งเสียชีวิตราวเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นบรรดาของนายค้อนโดยนางพุ่มได้แจ้งการครอบครองที่ดินไว้เมื่อพ.ศ. สองสี่เก้าสี่ มีเอกสารแบบการครอบครองที่ดินของกรมที่ดินเลขที่หนึ่งหกห้าพนักงานเจ้าที่ผู้รับเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด จำนวนสองไร่หลังจากนางพุ่มมณีรัตน์ผู้เป็นแม่ของคุณยายค้อนได้เสียชีวิตลงเมื่อราวพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตรงนี้เนี่ยท่านนายกมีความเห็นยังไงครับ
เอออย่างนี้ฮะ
พออ่านดูแล้วผมก็
ผม
มันลื้อขึ้นมาไต่สวนใหม่ได้ไหมฮะท่าน
ยากครับเพราะมันมันมันต่อสู้กับกับรัฐนะค่อนข้างยากผมก็เลยให้ผู้สื่อข่าวเอ่อให้เอ่อสมาคมผู้สื่อข่าวสาขาจังหวัดสุรินทร์ลงไปในพื้นที่นี้ฮะ
ครับ
ไปตรวจสอบดูข้อเท็จจริงไปหาวิธีที่จะช่วยเหลือเขายังยังไงซึ่ง
แต่เขามีที่ที่ทำกินมานานแล้วนะสองสี่เก้าสี่นะท่านนายก
อืม ครับมันมันสองสี่เก้าสี่นะเป็นก่อนผมเกิดถึงนะฮะ
แน่นอนครับท่าน
ครับเขาเขาก็ครอบครองดินมายาวนานแต่ไฉนปัญหาของที่สาธารณะมามามาครอบที่ชาวบ้านเนี่ยเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะ
มันต้องมาดูอีกมันก็พูดยากจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่พอพอให้มีการขับไล่ปัญหาที่ตามอีกท่านนายก
ฮะ
ก็คือท่านสองตายายไม่มีเงิน
ครับ
ถูกไหม
ใช่ฮะ
ก็ต้องไปทำอะไรเห็นมี ทางสมาคมเราแล้วเราเราได้ดำเนินการที่จะขอความร่วมมือใช่ไหมท่าน
ครับเอ่อคนที่ฟ้องขับไล่คือองค์การบริหารส่วนตำบลช่อปากาแล้วก็ส่งผู้สื่อข่าวเข้าไปหานะหานายก
ไปคุย
ไม่ไม่เจอฮะไม่พบนายกเอ่อทางผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่เอ่อ ไปที่จังหวัดนะไปพบ เอ่อท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์รักษาการแทนผู้ว่าราชการบุรีรัมย์และปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมที่ดินซึ่งจากมูลฟ้องคดีศาลได้ตัดสินพิพากษาให้ย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนทันทีโดยไม่มีการผ่อนผันตากับยายไม่มีทางขาดศาลนะขาดติดคุกนะจึงต้องยอมรับตามคำตัดสินโดยปริยาทั้งนี้เนื่องจากผู้เดือดร้อนมีความรู้หมายที่ว่านะฮะทำให้ขาดโอกาสการยื่นอุทธรณ์เพราะขาดโอกาสยื่นอุทธรณ์มันจบในจานโลดแต่ถ้ายื่นอุทธรณ์ไว้เนี่ยมันยังไปแพ้อุทธรณ์ยังสู้ฎีกาได้แต่ที่
มันอยู่ที่ทนายด้วยไหมที่จริงศาลมันต้องยื่นอุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือน
ถูก เรื่องทนายเป็นเรื่องสำคัญว่าทำนายทำทนายทำไมไม่แจ้งสิทธิ์หรือทำทำทนายทำไม
อันนี้อันนี้เป็นคดีคดีเสียเงินหรือว่าคดีฟรีเราก็ไม่รู้อีกแหละท่าน
ผมผมผมก็ไม่แน่ใจปกติ
แต่ผมคิดว่าคงน่าจะเป็น
ปกติก็เสียตังค์นะ
การช่วยเหลือหรือเปล่าหรือว่าถ้าถ้าจริงๆถ้ามีมีเรื่องของเอ่อการจ้างทำคดียังไงทางทนายก็น่าที่จะชี้แจงหรือบอกเหตุผลว่าเออคุณตาคุณยายอุทธรณ์ต่อไหม
ครับ ตากับยายแกก็มีมุมานะจะไปสร้างกระท่อมมันมีภาพขึ้นกระท่อมอยู่อยู่ เนี่ยหลังนี้จะไปสร้างกระท่อมอยู่เขาก็ไม่อยู่อีกหรืออีกฮะทีนี้
แล้วตอนนี้ตายายอยู่ที่ไหนท่านนายกทางสมาคมเราที่รับ่เรื่องอยู่
เอ อ ก็ตอนนี้ก็ได้ไม่รู้ยังไม่มีหน่วยงานใดๆที่ว่าจัดหาหรือที่อยู่เลยจึงต้องรอถึงวันที่สุดท้ายคือวันที่สิบแปดนะว่าจะทำไง
ครับ
ทางสมาคมผู้สื่อข่าวก็ก็พยายามเข้าไปขอคำปรึกษาจากทางผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะแต่ท่านรักษาการท่านก็ไม่ไม่พบไม่สะดวกโยนให้ไปศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมก็บอกว่าศาลตัดสินแล้วทำอะไรไม่ได้เออเราจะทำไง
อ่
เจ้าหน้าที่นำเสนอเจ้าหน้าที่เสนอให้ไปอาศัยที่วัดก่อน
อืมอ่ะโอเคครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็บุตรชายของตายายนะครับก็คือนายพานุวัฒน์ปานภักดีอายุสี่สิบปีได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของกำลังพลนะครับซึ่งรายละเอียดโดยสรุปก็คือนายพานุวัฒน์ปานภักดีอายุสี่สิบปีบุตรชายนะครับอาชีพทำนานะครับอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสองนะครับก็ทำเรื่องเข้าไปนะครับว่าข้าพเจ้ามีขอความอนุเคราะห์กำลังพลฝ่ายทหารหรือถอนบ้านนะครับให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้าเนื่องจากบิดามารดาของข้าพเจ้ามีคำพิพากษาให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วถูกไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดนางรองโดยศาลมีคำสั่งให้รื้อถอนนะครับก่อนนะครับอย่างที่เราพูดได้กล่าวไปวันนี้ใกล้ถึงกำหนดนะครับทางบุตรชายก็เลยทำเรื่องขอให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของกำลังพลมายังผู้บัญชาการทหารมทบที่ยี่สิบหกเพื่อส่งกำลังนะครับมาช่วยในการรื้อถอนในครั้งนี้ก็หวังว่านะครับคงจะเป็นไปด้วยดีนะท่านนายก
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ผมยังไม่ได้ประสานงานให้นะ ไม่รู้เขาส่งไปหรือยัง แต่ผมขอให้ทำเป็น
ผมคิดว่าใบนี้น่าจะส่งแล้วกล้องซูมพอได้ไหมฮะอันนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ได้ถ่ายที่ทางเจ้าของและก็บุตรชายส่งมาให้ทางสมาคม
ครับ
นะครับก็คงเดี๋ยวยังไงทางสมาคมก็อาจจะต้องมีการตามเรื่องในเรื่องอีกทีหนึ่ง
ครับก็ขอขอบคุณทีมข่าวสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยสาขาจังหวัดสุรินทร์นะ โดยมีท่านบุญสวนโชคชาตรีเป็นรองนายกสมาคมนะฮะคุณพจน์จันเสนาเป็นผู้อำนวยการนะฮะ คุณคุณอัครพลรสดีเป็นรองผู้อำนวยการ คุณอัจฉริยะสุรารีเป็นรองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็มีคุณสุชาติบุตรคำกรรมการนายวิโรจน์พวกนี้เป็นเป็นเป็นสมาชิกของสมาคมเราค่อนข้างเยอะฮะมีเยอะที่นั่น แล้วก็เป็นทีมงานที่เข้มแข็งที่เข้าช่วยเหลือประชาชนในคดีเรื่องต่างๆมากมายนะฮะที่ที่เรายังไม่มาเรียบเรียงเป็นข่าว
ครับ
แต่เขาก็เป็นทุกคนก็เป็นผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะครับแต่ว่าสังกัดสมาคมเรา
ครับ ครับ
เขาก็มีหัวหัวหนังสือพิมพ์เขาอยู่แต่ละหลายฉบับอยู่ฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นทีมทีมงานที่เข้มแข็งที่เริ่มเริ่มเข้าไปต่อกร
ครับ
ในเรื่องที่ชาวบ้านไม่รับความเป็นธรรมหรือเรื่องที่ ชาวบ้านโดนรังแกหรือเรื่องที่ไม่รับความเป็นธรรมต่างๆนะมีมากมายหลายเรื่อง ซึ่งถือว่าเป็นแบบแบบอย่างที่ดีของของสาขาสมาคม
ครับ
เราฮะ
ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมต่อจากท่านนายกนะครับก็อย่างที่แจ้งว่าสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนของเราเนี่ยนะครับมี สมาชิกที่เป็นสื่อมวลชนทุกสาขาอาชีพ
ครับ
และในตัวสมาชิกเองก็มีทางหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่นอยู่แล้ว
ครับส่วนมากครับ
นะครับแล้วก็มีหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกเรื่องที่เข้ามาทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนของเราเนี่ยเราก็จะแทงเรื่องนะครับไปให้ดูว่าถ้าเรามีศูนย์ข่าวที่นั่นเราก็จะให้ศูนย์ข่าวที่นั่นดำเนินการเป็นเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เป็นกระบอกเสียง
ครับ ความ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องบอกก่อนเลยถูกไหมท่านนายกศูนย์ข่าวที่เราตั้งในแต่ละจังหวัด
ครับ
ต้องได้รับการอนุญาตจากสมาคมเราก่อน
ถูกครับต้องจดทะเบียนแจ้งถูกต้องตามกฎหมายฮะแล้ว
เพราะฉะนั้น ถูกไหมครับเพราะเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับเพราะว่าการนำเสนอข่าวเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ยก็นำเสนอได้ฮะแต่การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แล้วติดตามประสานงานติดตามแก้ไขให้ได้สมาคมเราได้เอ่อได้ได้รับการจดอนุมัติข้อบังคับข้อนี้คือรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์
เชิญครับ ซึ่งทำได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ
ครับ สมาคมก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้าหน้าที่
พูดง่ายๆเราเป็นไอ้นี่สับปะรดให้เลยแหละ
หนึ่งหนึ่ง ครับถ้าถ้ามาร้องเราแล้วเราไม่ปฏิบัติตามเราอาจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดได้เหมือนกัน <laughs> ฉะนั้น ฉะนั้นก็
<laughs> คือคืออย่างเงี้ย
เขาเจ็บเรื่องเราสาขา
ท่านนายก คือไม่ใช่เราไม่ปฏิบัติตามเราปฏิบัติตามตามที่เราทำได้ตามในระดับหนึ่ง
ครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ก็ขอบอกแจ้งไปถึงสมาคมสาขาทุกสาขานะว่า เมื่อเขามาร้องแล้วจะเก็บเรื่องใส่ลิ้นชักไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ฮะคือเราก็ดำเนินการไป
ครับก็ดำเนินไปตามกรอบและอำนาจที่เรามีแล้วก็ต่อสู้ให้เขาถ้าเราเช็คดูแล้วเราตรวจสอบดูแล้วว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงที่ไม่รับความเป็นธรรมจริงก็ต้องมีการตรวจสอบก็ค่อนค่อนข้างพอสมควรนะครับไม่ว่าไม่ใช่ก็ก็ขอแจ้งไปถึงผู้ผู้ร้องเรียนร้องทุกข์เหมือนกันว่ามาร้องปุ๊บปั๊บเราจะได้การตอบสนองทันทีทันใดก็ไม่ได้นะต้องใช้เวลานิดหนึ่งตรวจสอบครับ
นะครับ ก็คงต้องมีเวลาในการตรวจสอบแล้วในการทำงานย้อนกลับมาดูที่เราแล้วป่วยเรื่องของไอ้ของท่านตายายนะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องของการลุกที่ในป่าสงวนหรือการลุกที่ในพื้นที่ของรัฐเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่ามีเคสนี้เคสเดียวนะมีหลายเคสนะ
มีมีอาจารย์โรจน์
เพราะว่าตั้งแต่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่คอสอชอมีปฏิวัติมาหลายพื้นที่ที่เข้าไปทำกินตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษถูกไหม
ครับมัน
แล้วถูกดำเนินการในลักษณะแบบนี้เยอะพอสมควร
คือพอพอมีพรบป่าสงวนออกมาหรือว่าอะไรออกมาเนี่ยมาทับที่ชาวบ้านที่เขาทำกินมาเป็นร้อยปี
นะครับ คือ คือมันปัญหาอย่างนี้ด้วยท่านนายกท่านผู้ชมทางบ้านคือในเรื่องของเอาว่าเวลาทุกวันนี้กรมที่ดิน
ครับ
ก็ถืออีกโฉนดหนึ่งในเรื่องของแผนที่ในการดูถูกไหม
อืม ครับกรมที่ดินฉบับหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มันจะมีอะไรกรมทรัพยากรแล้วก็อ่า
กรมทรัพยากร อ่าก็ ที่ดูแลทั้งหมดเนี่ย
อ่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมใช่ไหมที่ดูแลพวก
เอาเอามารวมกันเนี่ย
อุทยาน
มันคนละแผนที่อะ <laughs> แล้วยังมีภาพถ่ายจากดาวเทียมถูกไหมแล้วยังมีภาพจริงอีกมันหลายอย่างที่มันซับซ้อนกันอยู่มันก็เลยตกว่าอะไรล่ะที่มันคือโฉนดกลางอะท่านนายก
ใช่ ครับผมว่าเรื่องนี้เรื่องของตายายผมว่าเป็นเสี้ยวหนึ่งในในคนที่เดือดร้อนผมว่าเรื่องนี้มันมีคนเป็นพันเป็นหมื่นแต่มันยังไม่เป็นข่าวแต่บางคนก็อยู่แบบไม่รู้จะโดนเมื่อไหร่ผมก็มีมีมีพูดเข้ามาถึงเยอะนะฮะมันปัญหาคือพอคนรวยเป็นลูกที่คนรวยกลับไปพวกผู้มีอิทธิพลทั้งหลายแหละเอาเอาเอามีอยู่ไม่กี่ตระกูลในประเทศไทยเนี่ย
เป็นหมื่นเยอะ อืม
ผมก็เห็นเป็นป่าสงวนแบบนี้เหมือนกันแต่ทีชาวบ้านทำกินปุ๊บกลับโดนไล่ออกแต่คนพวกนี้กลับเข้าไปครอบครองได้
ก็เราก็ไม่อยากให้พูดว่าไอ้เรื่องกฎหมายมันสองมาตรฐานหรือเปล่าแต่ทีนี้ถ้าบอกบอกตรง กฎหมายก็บอกก็ว่าตามเนื้อผ้า ถูกไหม
ครับเนื้อผ้าเนื้อผ้าคุณ
เนื้อผ้าแต่ทีนี้ว่าเอ้าก็คุณไม่ร้องมานี่แต่อย่าลืมนะครับต้องฝากไปถึงหน่วยงานของรัฐว่าคนจนก็คือคนจน
อาจารย์โรจน์
การที่จะไปร้องอะไรก็ตามมันต้องใช้เงินต้องใช้ทนาย
ถูก ขบวนการกฎหมายก็ต้องใช้เงินอาจารย์โรจน์จำจำเรื่องเรื่องเก่าที่ไหมที่มาร้องสมาคมเราเมื่อสองปีที่แล้วอะ
ถูกไหม อ่า
กรณีตายายที่อุบลราชธานีที่มาร้องจนผมก็นำเสนอไปจนก็ได้รับการแก้ไขอันนั้นก็
อ่า
น่าเกลียดไหมไปซื้อที่มาจากธกสแท้ๆนะ
อืม
อยู่ๆวันดีเป็นโฉนดนะไปถ่ายมาจากธกสซื้อมาจากธนาคารธกสเสร็จแล้วก็ทำกินมาอยู่สิบเจ็ดปีอยู่ๆ
อืม
มีที่สปกมาครอบเฉยเลยโดยในทุน
ก็ผมบอกเรื่องอย่างเงี้ยคือทำคนมีอำนาจที่ทำได้
ใช่
คนไม่มีอำนาจทำไม่ได้ถูกไหม
ผมว่ายิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้ประชาชนยิ่งอดอยากปากแห้งไม่มีเงินอยู่แล้วพอใครเกิดคดีขึ้นไม่มีเงินสู้คดีไม่มีเงินจ้างทนายความจ้างจ้างไม่ถึงทนายความก็บอกให้ตังค์ผมแค่นี้ผมก็ไปแค่นี้แหละปัญหานี้ยิ่งจะเกิดขึ้นเยอะในประเทศไทย
คือคือขออนุญาตเสริมต่อนายกเลยนะเรื่องของทนายเนี่ยเวลาเราไปฟ้องปุ๊บทนายยังไงเนี่ยเราจ้างทนายทนายเก็บตังค์เลยนะ
ครับ
ถูกไหมไม่มีเลยครับห้าพันสองร้อยสามพัน เป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
นะครับพอปุ๊บเนี่ยลืมคิดไปว่าพอคุณแต่งตั้งทนายขึ้นศาลไปส่วนใหญ่แล้วจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเองขออนุญาตพูดกับทางผู้ชมทางบ้านเลยว่าอันดับแรกเลยผมว่าอย่าเพิ่งไปแต่งตั้งทนายเลย
ครับ
ถูกไหมเราดำเนินการในเท่าที่ทำได้ก่อน
หาหาหาวิธีที่หาวิธีปรึกษาคนนู้นคนนี้ก่อน
ถูกไหม เพราะยังไงศาลเองปุ๊บยังไงศาลก็ต้องบอกว่าลองไกล่เกลี่ยกันก่อนดีไหม
ครับ
คุยกันก่อนดีไหมถ้ามันไม่ได้จริงเราค่อยมาพึ่งทนายท่านเห็นด้วยไหมท่านนายก
ก็ก็เห็นด้วยฮะ
ถูกไหมไม่งั้นแล้วทนายกินฟรีนะ
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ดำรงธรรมก็มีเราเข้าไปคุยดูก่อนแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์โรจน์เดี๋ยวอ่านเวลาจะเลทไปนิดไม่เป็นไรนะ
เออ เชิญครับ
คือผมว่าหลังจากสิ้นปีนี้
ครับ
ปัญหาที่คนที่จะได้รับความทุกข์ยากแสนเดือดร้อนสาหัสคือพวกเรื่องรถกับบ้านสองเรื่องบ้านรับรองจะโดนยึดกรณีระนาดเลยตกงานกันหมดแล้วนี่
อ๋อเราไม่มี
แล้วก็ยึดง่ายเหลือเกินกรมบังคับคดีเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ เราไม่มีคนจนแล้ว
ตายกันหมดรถเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกมันหมดก็หมดไปแต่บ้านไม่มีอยู่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
<laughs> ถูกต้อง
ผมเชื่อว่าจะเกิดการบังคับคดีตามมามากมายทีนี้ผมก็อยากก็ อาจจะต้องนำเสนอนะว่าจะตั้งรับแบบนี้ไงเพราะถึงเวลาเนี่ยจะมีพวกสกปรกโสมมกลุ่มหนึ่งนะเข้ามาช้อนซื้อในราคาถูกๆบีบบังคับซื้อไล่ออกจากบ้านจริงๆถ้าคุณยึดบ้านเขาแล้วนะ
คือ
มานั่งโดนฟ้องร้องอีกเสียบ้านไปแล้วยังมาโดนฟ้องร้องอีก
คือจริงๆเนี่ยมันมันที่ท่านพูดเนี่ยมันย้อนไปถึงสมัยต้มยำกุ้งเลยนะ
ครับ
เศรษฐกิจแตกอะ
ครับ
แล้วต่างชาติเข้ามาถือหุ้นเมื่อสมัยปี ต้มพูดง่ายๆพูดง่ายๆพูดง่ายๆตอนนั้นเองเนี่ยบริษัทฝรั่งมาซื้อหนี้เสีย
ครับ
ถูกไหมสามสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แต่มาฟ้องร้องกับประชาชนเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
บางทีร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
นั่นนั่นมันก็ฟัดกับพวกพวกบริษัทใหญ่รวยบนฟูกแต่กับชาวบ้านที่มีบ้านทาวน์เฮาส์ราคาหลังละสี่ห้าเจ็ดแปดแสนมีบ้านเดี๋ยวราคาหลังละล้านสองล้านนะส่งมาจนจะหมดอยู่แล้วเหลือครึ่งหนึ่ง
นะ ถูกต้อง อืม
คุณมายึดเข้าไปขายท้องตลาดขายท้องตลาดยังได้นิดเดียวยังบีบราคาอีกแล้วก็มาฟ้องส่วนต่างเขาอีก
ฟ้องกลับอีกส่วนต่างอีก
เสียบ้านไม่พอเสียเงินผ่อนมากี่ปีอันนี้อาจจะต้องฝากถึงหน่วยงานภาครัฐหาวิธีตั้งรับนะผลสุดท้ายก็จะมีการสมคบกันระหว่างอะไรกรมบังคับคดีไอ้พวกพ่อค้าเนี่ยแหละเฮงซวยนี่แหละ
เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะเกิดมานานถามว่ายังมีอยู่ไหมผมบอกเลยว่าน่าจะมีอยู่นะ
เกิดมานานนะไม่มีใครแก้ไขครับ ครับควรจะตรวจสอบกันนะอย่างกรมบังคับคดีเนี่ยเข้าใจว่าตามกฎหมายแต่ก็บางทีราคามันต่ำจนน่าเกลียดคือมีการฮั้วกันบ้านบ้านราคาเนี่ยผมเคยเจอนะบ้านราคา
ก็
หกเจ็ดล้านบาทนะเขาก็ผ่อนราคาหกเจ็ดล้านบาทผ่อนมาได้
อืม
สองสาม ล้านแล้วอยู่มายึดเขา สองสามปีต่อมามายึดบังคับคดีขายราคาเท่าไหร่ไหมซื้อราคาสามล้าน
ขายถูกถูก อ่าขายถูกถูก
สามล้าน แล้วฟ้องส่วนต่างเขาอีกสี่ล้านเสียบ้านไม่พอเสียเป็นหนี้อีกสี่ล้าน
อ่า
แล้วไอ้พวกนี้ก็มาทำปรับปรุงนิดหน่อยผมเห็นอีกไม่กี่วันไปขายราคาเจ็ดล้าน
อืม ก็เป็นธุรกิจ
ใครใครใครมาร่วมมือกับใคร
ก็เป็นธุรกิจ
ใครรังแกประชาชน
ก็เป็นธุรกิจ
อันนี้ก็ต้องฝากนะว่ามันธุรกิจของใครธุรกิจการหากินบนความสาปแช่งของคนที่โดนยึดบ้านยึดรถมันก็ไม่มันก็ก็เวรกรรมมีนะฮะคงต้องตามทันช่วงนี้สักวัน
อ่ะก็กล่าวในบทสรุปที่ท่านนายกพูดนี่นะว่า
ครับ ขึ้นและขึ้น
ที่จริงเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดหรอกมันเกิดมานานแล้วท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ ฮะ
ผู้สื่อข่าวเราก็รู้ว่าจริงๆแล้ว
รวบรวบรวมเรื่องมาแล้วรวบรวมไปเรื่องบ้านเรื่องรถรวบรวมมามากันที่เราว่ามาต่อสู้สักตั้งหนึ่ง
ที่จริงแล้วเนี่ย กรม กรมบังคับคดีหรือเอ่อสำนักหรือขายขายการขายทอดตลาดนะ ถามว่าคนนอกเนี่ยเข้าไปง่ายไหมเราก็ไม่อยากไปพูดถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่ทำย่อมรู้อยู่กับใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นสุภาษิตก็บอกคนล้มอย่าข้าม
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันครับว่าใจเขาใจเราเมื่อเขากำลังเดือดร้อนมาหาวิธีคนดียังมีครับในทุกหน่วยงานนะต้องยอมรับ
ครับอืม
คนดียังมีแต่ไอ้ที่หากินกันอย่างเงี้ยบางทีคุณต้องมีจิตสำนึกว่าเฮ้ยเขาเกิดจากอะไรถูกไหมถ้าคุณไปยึดจากเอ่อที่เขาเล่นการพนันนะผมไม่ว่านะ
ครับครับ ครับ
หรือจากอะไรก็ว่าไปถูกไหมในเรื่องของสิ่งสิ่งกฎหมายแล้วยึดเอามาขายทอดตลาดผมไม่ว่าเลย
ถ้า ครับอืม
แต่ถ้าคนทำหากินแล้วล้มถูกไหม
ครับ
มันไม่รู้จะไปพึ่งพาใครเรื่องนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือทุกวันนี้คนผูกคอตายและยิงกันยกครอบครัวนี่ไม่ใช่แค่ขาสองขามีอยู่ตลอดเวลานะ
ทุกวันนะไม่เป็นข่าวก็เยอะ
อย่างกรณีเหมือนกันครับเคสหนึ่งอ่ะขออนุญาตที่เอ่ยนามผู้ผู้เสียชีวิตไปแล้วสจดำ
ครับ
ถูกไหมนั่นก็ยกยิงชีวิตเสียชีวิตเลย
ครับผมก็รู้จักอยู่นะฮะเคยคุยกับแก
ถามว่ามาจากอะไรก็มาจากเรื่องของพิษเศรษฐกิจอ่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะมันไม่มีทางออก
ตัวตัวสจดำมันจะคงไม่ได้เอาตังค์ไปหมดแล้วต้องมีคนที่เอาตังค์ไปอีกต่อหนึ่งแล้วไม่ส่งมา
คือมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดมันเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าใครไม่เคยไปเจอกับชีวิตจริงเนี่ยมันพูดยาก
ครับมันเยอะ ครับ
ถูกไหมอันนี้เราก็เลยพูดให้ฟังว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยผมคิดว่าท่านพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐบาลที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานเนี่ยในภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ยมันถึงเวลานะครับว่าถ้าถ้าเศรษฐกิจเราเป็นอย่างนี้แล้วยังปล่อยอย่างนี้ไปเนี่ยมันหมดทุกอย่างนะ
คือคือมันเป็นมาสองปีเนี่ยมันได้เวลาที่ ที่กระบวนการ
สถานการณ์มันสุกงอมแล้วล่ะ
ขบวนการยึดรถยึดบ้านจะเริ่มคืบลูกหน้าหลังจากปีใหม่เป็นต้นไปผมว่าจะมีเรื่องเรื่องระงมไปหมดภาครัฐคิดไว้หรือยังความเดือดร้อนของประชาชนจุดนี้หรือประชาชนที่โดนเรื่องเหล่านี้ต้องมารวมตัวกันมามามาแล้วก็ตั้งป้อมสู้กันจะเอายังไง โดยทางสมาคมเราจะเป็นหัวหัวหมูทะลวงฟันนำทีมให้เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการชุดนี้มาดูแลเรื่องนี้โดยตรงเพื่อเข้าไปเฝ้าระวังพวกที่มาหากินกับความยุคทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของบ้านกับรถนะฮะ
อ่า ครับ ว่าตอนสองนี้นายกเราดูเดือดฮะจัดไปฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันตอนสุดท้ายของรายการ
ครับ
นะครับมาดูในเรื่องของการเลือกตั้งอบตด้วยรวมทั้งในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆที่มีการฝากข่าวมาทางสมาคมนะครับเดี๋ยวเรามาพบช่วงสุดท้ายของรายการครับพักเบรกก่อนครับ